เกียร์ P ที่พี่เห็นอยู่นะ ก็คือ parking
ค่ะ
เป็นการจอดรถแบบสนิท โดยระบบกลไกของเกียร์จะไปยึดเพลาขับของล้อหน้าไว้ เมื่อเพลาขับของล้อหน้าถูกยึด ล้อหน้าก็ไม่สามารถที่จะหมุนหรือขับเคลื่อนไปได้ P สตาร์ทรถได้ ดับเครื่องยนต์ได้ แต่เขาจะเข็นรถเราไม่ได้ P ใช้ในกรณีของการจอดรถอยู่ในบ้านของเรา จอดรถริมถนน จอดรถที่ลานจอดรถได้หมดเลย ตอนนี้พี่ใช้เท้าขวาเหยียบเบรกครับ จับหัวเกียร์โดยที่ไม่ต้องกดปุ่มเลื่อนมาเป็นเกียร์ R ได้ไหม ไม่ได้
ไม่ได้
P มา R ไม่ได้ เอากดปุ่มครับ แล้วก็มาเกียร์ R กดปุ่มครับแล้วมาเกียร์ R R คือเกียร์
เอะอะอา
ถอยหลัง โอเคนะจากเกียร์ R มาเกียร์ N ไม่ต้องกดปุ่ม พี่ดันลงมาตรงๆ N คือเกียร์ว่าง เข็นรถได้ สตาร์ทรถได้ หยุดรถนิ่งนานๆ ไม่ขยับเขยื้อนใช้เกียร์ N แต่ก่อนจะใช้เกียร์ N ผมแนะนำว่าให้ดึงเบรกมือก่อน แล้วถึงจะใช้เกียร์ N นะ โอเค จากเกียร์ N มาเกียร์ D ไม่ต้องกดปุ่ม D ก็คือ Drive ขับอยู่ในสภาวะปกตินะครับ ขึ้นห้างได้ ขึ้นที่ลาดชันได้ แต่ที่ลาดชันจะต้องไม่สูงมาก แต่ถ้าที่ลาดชันสูงมากๆ เช่นภูเขา พี่ก็ต้องเลื่อนจากเกียร์
L
D มาเป็นเกียร์ L โอเค ลองไม่ต้องกดปุ่มดันลงมาได้ไหม ไม่ได้ โอเค กดปุ่มแล้วมาเกียร์ L นะครับL ก็คือเกียร์ต่ำนะครับ หลายคนจะเคยเห็นป้ายหรือเคยได้ยิน บอกว่าขึ้นเขาขึ้นที่ลาดชันให้ใช้เกียร์ต่ำก็คือเกียร์อะไรครับ
เกียร์ L
L เพราะเกียร์ L กำลังของรถแรงฉุดของรถจะขึ้นที่ลาดชันสูงๆได้ง่ายกว่าเกียร์ D สมมติตอนนี้พี่ขึ้นเขาเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
พี่กำลังลงเขานะ ผมแนะนำให้พี่ใช้เกียร์ L ลง เพราะเกียร์ L เป็นเกียร์ที่รถจะไหลลงจากภูเขาได้ช้า หลายคนจะเคยได้ยินภาษาอังกฤษคำหนึ่งที่เขาจะเรียกว่า engine brake ก็คือใช้ระบบเครื่องยนต์ฉุดให้รถลงไปอย่างช้าๆ เพราะเกียร์ L รถจะช้า ระหว่างลงด้วยเกียร์ L กับลงด้วยเกียร์ D พี่ว่าลงด้วยเกียร์ไหนปลอดภัยกว่า
เกียร์ L
ถูกต้องเกียร์ L เพราะลงไปอย่างช้าๆ ถ้าลงด้วยเกียร์ D เร็วไหม
เร็ว
บังคับรถยากไหม
ยาก
หลายคนจะเคยได้ยินที่เขาบอกขับรถแล้วรถตกเหวตกเขากัน เพราะส่วนมากเขาจะลงด้วยเกียร์ D พอลงด้วยเกียร์ D บังคับยากไหมรถ
ยากยาก
ยากจึงอันตรายนะ เวลาลงเขาให้พี่ลงด้วยเกียร์อะไรก่อน
L L
L ก่อนถูกต้องพอลงมาเกียร์ L ปลอดภัยแล้ว พี่ถึงจะเข้ามาเป็นเกียร์ D
ค่ะ
ครับอยู่ในสภาวะปกติได้ โอเคนะครับ โอเค ก็ให้พี่ดึงเบรกมือก่อน โอเค เวลาดึงเบรกมือไม่ต้องกดปุ่มนะ พี่ดึงขึ้นมาเยอะๆเลย พี่ได้ยินเสียงแก๊ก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 ไหม นั่นคือตัวล็อกเขาทำงานอยู่
ได้ยิน ค่ะ
แก๊กที่หนึ่งก็คือล็อกที่หนึ่งแก๊กที่สองคือล็อกที่สองยิ่งดึงเยอะๆ แก๊กขึ้นมาเยอะๆ นั่นหมายความว่า เบรกมือเนี่ยจะยึดล้อหลังไว้ การดึงเบรกมือก็คือการดึงลวดสลิงที่อยู่ด้านล่าง ไปยึด ล้อหลังด้านซ้ายกับล้อหลังด้านขวา ยึดไม่ให้รถขยับ ดึงเบรกมือก่อนนะพี่นะ แล้วก็เปลี่ยนจากเกียร์ D มาเป็นเกียร์ N โดยที่ไม่ต้องกดปุ่มถูกต้อง
N
เพราะหลายคนจะติดการกดปุ่ม พี่ลองเลื่อนลงมาเป็นเกียร์ D ใหม่ หลายคนติดการกดปุ่มพี่ลองกดปุ่ม กดนะ ความตั้งใจของพี่ตอนแรกพี่อยากจะเข้าเกียร์ N แต่พี่ดันแรงเกินไปพี่ดันแรงแล้วเผลอไปเกียร์ R ถูกต้อง นี่เผลอไปเป็นเกียร์ R และสมมติตอนนั้นรถติดไฟแดงอยู่ ใช่ไหมเผลอไปเป็นเกียร์อะไรแล้ว เกียร์ R
ค่ะ
โดยที่พี่อาจจะไม่ได้สังเกตแล้วพี่ปล่อยเบรกออกมา นี่แหละคือประโยชน์ของการดึงเบรกมือรถก็จะไม่ไหลไปชนรถข้างหลังเขา
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเปลี่ยนมาเป็นเกียร์ D ใหม่ จากเกียร์ D ดันไปตรงๆเลย ไม่ต้องกดปุ่ม เป็นเกียร์อะไรครับ
N
ถ้าเราไม่กดปุ่มเราจะเป็นเกียร์ R ได้ไหมลองดูครับพี่
ไม่ได้
ถูกต้องเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องกดปุ่ม โอเคตอนนี้เป็นเกียร์ N ละเท้าขวาพี่ปล่อยมาจากแป้นเบรก โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ ให้พี่ ดับเครื่องยนต์ ก่อนดับเครื่องยนต์นะพี่นะเดี๋ยวเราเอากระจกลงคำว่า A นะก็คือออโต้กดลงครับต้องกดลงครับพี่ โอเคลงให้หมดเลยจะได้ไม่ร้อนลงให้หมดเลยแล้วก็ฝั่งผมด้วย กดลงครับอีกด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งครับอีกด้านหนึ่งอีกอันหนึ่งอีกด้านหนึ่งอีกอันหนึ่งด้านซ้ายถูกต้อง
ด้านหนึ่ง
ลงหมดแล้วนะ แล้วก็ หมุนสวิตช์ตัวนี้มาที่หมายเลข0โอเคเป็นการ ปิดพัดลมแอร์ ดับแล้ว นะครับ ก็ มือพี่จับที่กุญแจรถผมจะให้พี่ดับเครื่องยนต์ โอเคไหมตอนนี้เกียร์อยู่ในสภาวะเกียร์อะไรอยู่ครับ
เกียร์ N
เกียร์ N อยู่นะและตอนนี้เครื่องยนต์ติดอยู่นะ พี่รู้ได้ไงว่าเครื่องยนต์ติดเข็มทางด้านซ้ายเห็นไหมชี้มาที่หมายเลขหนึ่ง
เลขหนึ่ง
ใช่นั่นแหละแสดงว่าเครื่องยนต์ทำงานอยู่ แต่เข็มทางด้านขวาคือหมายเลข0นั่นแสดงว่ารถเราไม่ได้ขยับเข็มก็อยู่ที่หมายเลข0สัญลักษณ์สีแดงตัวบนติดอยู่นั่นหมายความว่าพี่ใช้งานของเบรกมืออยู่
ค่ะ เบรกมือค่ะ
การดึงเบรกมือคือยึดล้อหลังไว้นะพี่นะส่วนสัญลักษณ์สีส้มๆรูปภาพเครื่องยนต์นั้นหมายความว่า
ค่ะ
เครื่องยนต์ตอนนี้พี่มีปัญหาอยู่
ค่ะ
เกี่ยวกับระบบเครื่องยนต์
ค่ะ
นะครับอาจจะเป็นส่วนใดส่วนหนึ่งของระบบเครื่องยนต์นั้นถ้าพี่มีเวลานะพี่ก็ต้องเอา รถคันนี้ไปให้ช่างเขาเช็คดูนะ
ค่ะ
โอเคก็มือพี่จับที่กุญแจรถเรียบร้อย พี่ พลิกข้อมือลงมาเป็นการดับเครื่องยนต์ปุ๊บ เครื่องยนต์ดับแล้ว
ค่ะ
เข็มอยู่ที่หมายเลข
ศูนย์
0เสียงเครื่องยนต์เงียบแล้วโอเคพี่มือจับกุญแจใหม่ เวลาเราจะนำกุญแจออกนะมือพี่จับที่กุญแจรถไปจ้ะมือขวานะกดกุญแจเข้าไปแล้วบิดลง
บิดลง
ดึงไม่ออกดึงได้ออกไหม
แล้วก็ดึงออก
ดึงไม่ออก
ออกไม่ออก
เกียร์ N ไม่สามารถนำกุญแจออกได้พี่ใช้เท้าขวาเหยียบเบรกใหม่ เลื่อนจากเกียร์ N ไปเป็นเกียร์ P อันนี้ลองไม่กดปุ่มไปไหมไม่ไปกดปุ่มครับไปเกียร์
ไม่ไป
P เลยP แล้วนะมือขวาจับที่ลูกกุญแจนะครับกดเข้าไปบิดลง ดึงออก นำกุญแจออกได้เกียร์ P เราสามารถนำกุญแจออกได้แต่ เกียร์ N ไม่สามารถนำกุญแจออกได้นะ นำกุญแจวางไว้ข้างบนนั้นก่อน ตอนนี้พี่เข้าเกียร์อะไรอยู่ครับ
พี่
P คือ parking แต่ถ้าพี่ต้องจอดซ้อนคันเขาพี่ต้องการให้เขาเข็นรถเราได้พี่ต้องเปลี่ยนมาเป็นเกียร์ N
ค่ะ
พี่ลอง มือจับที่หัวเกียร์และดันลงมา
ดันลง
ได้ไหม
ไม่ได้
โอเคพี่ลองเหยียบเบรกดู แล้วกดปุ่ม ได้ไหม
ไม่ได้
เราไม่สามารถเปลี่ยนจากเกียร์ P มาเป็นเกียร์ N ได้ถ้าเราดับเครื่องยนต์แล้ว เพราะฉะนั้นจะมีปุ่มเล็กๆอยู่ตรง ปุ่มตัวนี้เขาจะเรียกว่า shift lock ก็ใช้นิ้วชี้ กดลงไปที่ปุ่มเล็กๆนั้นถูกต้องแล้วก็เหยียบเบรกไว้นะกดปุ่มอันใหญ่ กดปุ่มอันใหญ่เลื่อนมาเป็นเกียร์ N เห็นยัง
ค่ะ
เห็นแล้ว ปล่อยนิ้วได้ แต่เบรกมือ ยังไม่ได้เอาลง
ค่ะ
เขาก็เข็นรถไม่ได้เหมือนกันเพราะการดึงเบรกมือคือการยึดล้อหลัง
ค่ะ
ใต้เบรกมือจะมีลวดสลิงสองเส้นเส้นหนึ่งไปยึด ล้อหลังด้านซ้ายเส้นหนึ่งไปยึดล้อหลังด้านขวาเพราะฉะนั้นถ้าจะให้เขาเข็นได้ต้องลดเบรกมือลงวิธีการลดเบรกมือลงเอาพี่ใช้มือซ้ายจับ ดึงเอานิ้วโป้งรอไว้ที่ปุ่ม ดึงขึ้นมานิดนึง
ดึงขึ้น
แล้วก็กดปุ่มถูกต้อง
กด
ถูก นี่คือถ้าจอดรถซ้อนคันต้องเข้าเกียร์ N คือเกียร์ว่าง ลดเบรกมือลง ตั้ง ล้อให้ตรง นี่คือพวงมาลัยตรง และล้อรถตอนนี้ตรงแล้วเพื่อเขาจะได้เข็นรถได้ไปอย่างตรงๆโอเคคราวนี้เดี๋ยวผมจะให้พี่สตาร์ทรถนะ
ค่ะ
ก็เราใช้เกียร์อะไรอยู่ตอนนี้
เกียร์ N ค่ะ
สมมติพี่กลับเข้ามาในรถนะและเกียร์อยู่ในสภาวะเกียร์
เกียร์
N
N ค่ะ
N นะโอเคครับก็ มือจับที่กุญแจรถ เสียบกุญแจเข้าไป พอเสียบกุญแจเข้าไปตำแหน่งแรกที่พี่เสียบเข้าไปนั่นคือตำแหน่งล็อก แต่ตอนนี้พวงมาลัยไม่ได้ล็อกโอเคนะ พี่หมุน
ล็อก
กุญแจ หมุนกุญแจขึ้นไปข้างบนกิ๊กหนึ่งกิ๊กเดียวก่อน
เอาที่เดียวก่อน
กิ๊กเดียวก่อนผมก็จะบอกว่ากิ๊กเดียวก่อนนี่คือตำแหน่งคือ ACC พี่หมุนขึ้นไปกิ๊กหนึ่งเป็นตำแหน่ง on พี่หมุนกุญแจขึ้นไปกิ๊กหนึ่ง นี่คือตำแหน่ง on ละพี่จะเห็นว่าไฟหน้าปัดติดยัง
ไฟหน้าปัดติด
ติดแล้วกระจกขึ้นลงได้แล้ว พัดลมแอร์ ทำงานแล้วพัดลมแอร์ทำงานนะนี่เราจะสตาร์ทรถนะเท้าขวาเหยียบเบรกก่อน มือจับที่กุญแจรถ เวลาสตาร์ทรถนะพี่นะบิดขึ้นไปข้างบนพอบิดปุ๊บนับ1 2แล้วปล่อยมือพี่บิดเลย1 2ไม่เป็นไรแค่1วิ1วิแล้วปล่อยเลยจะไม่ติดบิดขึ้นไปบิดแล้วค้างไว้2วิบิดเลยบิด1 2ปล่อยติดแล้ว